ตัวละครเข้าสิงค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องที่ท้าทายมากแล้วตอนถ่ายก็แบบสนุกมากเป็นการพลิกบทบาทที่ที่เหมือนแบบทิ้งความตัวเองเป็นตัวเองไปเลยค่ะ
หลาย ๆ ฉากที่ต้องดูต้องแบบเหมือนเอาเนื้อแนบเนื้อเติมปมเติมนิดนึงเรากว่าจะเล่นได้มันยากไหมคะ
ก็ยากนะคะ มีเวิร์กช็อปอยู่หลายครั้งมากก่อนที่จะเปิดกล้องเรื่องนี้ค่ะ เพราะมันค่อนข้างแบบว่าไกลตัวมากแล้วก็แล้วก็ยากมากๆค่ะ
เรื่องนี้สลัดใสที่เราคุ้นเคยไปเลย
คือจริงๆในเรื่องนี้จะมีสอง character ค่ะ ก็คืออดีตกับปัจจุบัน ในอดีตก็จะมีความใสๆอยู่บ้าง แต่ก็มีความดราม่ามากเหมือนกัน แต่ว่าในยุคปัจจุบันคือหายไปหมดเลยค่ะทุกอย่าง
เห็น
แค่ teaser ก็แบบแบบ
ค่ะ
ขนาดนี้แล้วเออ
love scene นัวเลย
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่แค่หนูคนเดียว คือในเรื่องคนอื่นๆก็ที่มีเรื่องราวเอ่อเวรกรรมผูกผูกพันกันมาค่ะ ก็จะมีมีอีกหลายๆคน
นี่ถือว่าเยอะสุดตั้งแต่เล่นละครมาไหม
ว่าเยอะสุดเลยไหม
เยอะสุดค่ะ <laughs> เยอะมากๆถือว่า ถือว่าตอนอ่านบทก็เตรียมตัวเตรียมใจแบบทำการบ้านต้องข้ามผ่านความเป็นตัวเองไปให้ได้
แม่ว่าไหมคะ love scene เยอะ
ไม่ไม่ว่าค่ะ คือทุกครั้งแม่ไปกองด้วยอยู่แล้ว แล้วพี่วิทย์ผู้กำกับก็จะคอยดูให้อยู่แล้วว่าให้มันไม่เกินไปค่ะ
แล้วเราติดใจไหมคะชอบบท
เออจริง ๆ มันก็สนุกดีนะคะ หมายถึงการเล่นบทร้ายขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ love scene นะ <laughs> หมายถึงว่าแบบได้ระเบิดอารมณ์ได้ได้ลองเป็นความคิดอีกความคิดหนึ่งที่ปลดปล่อยทุกอย่างแบบระเบิดทุกอย่างออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เรียกว่าแบบเปลี่ยนแนวมาทางนี้ได้เลย
ก็ยินดีค่ะ ถ้ามีอีกก็ยินดีถ้าเป็นบทที่แบบท้าทายขนาดนี้ก็พร้อมค่ะ
เป็นอีกอีกขั้นหนึ่งของเราไหมการเป็นแบบนักแสดงได้เล่นหนังอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งค่ะที่ที่ทำให้ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น เราโตขึ้นไปพร้อม ๆ กับที่เล่นละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าได้ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมาก ทั้งการเล่นเป็นสองตัวสลับ character ไปมา แล้วก็บทที่ยากขนาดนี้ด้วยค่ะ อืม
มาที่โหมดรักกันบ้างคุณจะวาเลนไทน์แล้ว จะมีอะไรยังไงให้ได้เห็นกันได้จิ้นกันอีกบ้างไหมคะ
เออ กับคุณแม่เหรอคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นัดกับแม่ไว้ค่ะ
กับหนุ่มไม่มีแล้วนะกับพี่โน่
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ได้นัดกันเลยพี่โน่ก็ไม่นัดเราเลยเหรอ
ไม่มีหนูนัดแม่ก่อนไง ก็ก็นัดแม่ไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจริงๆอาจจะมีเซอร์แอบลุ้นเซอร์ไพรส์อะไรจากพี่เขาไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
นัดแม่ทานมื้อไหนมีมื้ออีกสองมื้อ
มื้อเย็นคือมื้อเช้าหนูตื่นมาทานไม่ทันค่ะ แล้วก็ <laughs> ข้ามไปมื้อเที่ยงหนูก็คงออกไปเอ่อออกกำลังกายทำผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนัดแม่ไว้อืมนี่คือ plan ของพรุ่งนี้แบบชัดเจนเป็นตาราง
ตอนนั้นพี่โน่วันไหน
<laughs> ไม่มีค่ะ
ช่วงช่วงนี้ยังได้เจอกันบ้างไหมคะเพราะดูพี่โน่งาน ยุ่งเนี่ยเราก็
อืมไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่อยได้เจอ เพราะว่า เออมันไม่ค่อยได้เจอ <laughs> ค่ะ
แต่ความสนิทยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหม
ก็ยังสนิทเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม
คุยกันมากขึ้นน้อยลงยังไงไหมคะ
ก็ปกติเหมือนที่ผ่านๆมา
อย่างช่วงนี้พี่โน่ดูทำงานเพื่อสังคมเยอะมากเลยเห็นแล้วเป็น่
ใช
ให้กำลังใจอะไรใจใช่ไหมคะ
สุดยอดค่ะ ให้กำลังใจตรงนี้เลยละกัน ก็โครงการเก็บรักของพี่โน่หนูก็ติดตามอยู่ แล้วก็มีพี่เมย์ส่งข่าวสารมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าถ้าว่างก็จะไปด้วยไปช่วยด้วย เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่เราไม่ต้องรอให้ใครลุกขึ้นมาทำก่อน คือเราเป็นแค่คนคนหนึ่งเราก็ช่วยกันทำได้อะค่ะทำให้สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่พวกเราทุกคนอยู่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่แค่ทุกคนลงมือช่วยกันทำแค่เนี้ยค่ะ
ตอนที่เขาเริ่มคิดจะทำเขามีมาคุยหรือมาชวนเราหรือยังไงไหมคะมาคุยกับเราเรื่องนี้ไหม
ก็เออไม่ <laughs> ไม่ค่ะ คือจะมีส่งข่าวอย่างที่พี่ที่ที่บอกคือพี่เมย์ส่งข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาชวนชวนไปบ้างไหมว่าเอออย่างที่เขาไปทำตอนเนี้ย
ชวนไป
ไปช่วยกันทำเลย
เอ่อพี่เมย์ก็ชวนมาค่ะ จริง ๆ ก็ชวนหลาย ๆ คน เพราะว่าการเก็บขยะทำกันแค่นิดเดียวคงไม่ได้แบบ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันทำทุกคนช่วยกันลงมือด้วย
อย่างล่าสุดพอพี่โน่ออกมาทำอะไรเพื่อสังคมก็ดันไปมีบางคนไปโจมตีว่าเออเขาทำเพื่อสร้างภาพตรงนี้เราอยากจะ
เออ
พูดให้กำลังใจหรือยังไงบ้าง
มีด้วยเหรอคะ
ในโซเชียลมีคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ย่อมมีคอมเมนต์อยู่แล้ว ย่อมมีการวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนเรื่องเนี้ยหนูว่าจริง ๆ หนูรู้ว่าพี่เขาเป็นคนยังไง แล้วหนูก็เชื่อว่าคนรอบตัวพี่เขาที่ไปช่วยกันทำรู้ว่าพี่เขาเป็นคนยังไง แล้วก็เขาตั้งใจขนาดไหนกับการทำโครงการนี้ขึ้นมาที่เขาคิดขึ้นมาเอง ลงมือทำด้วยตัวเอง หนูรู้สึกว่าเจตนาถ้าเจตนาเราดีจริง ๆ เราไม่ต้องสนคำพวกนั้นเลยค่ะ เพราะว่ายังไงถึงเราจะสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพก็เป็นประโยชน์กับสังคมอยู่ดี แต่ว่าเชื่อในตัวเขาว่าไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน